เรื่องมันตกจากข้างในเหรอเนี่ย
ไอ้พุ่มยุบตรงเนี้ย
เห็นอยู่ข้างใน เนี่ยไอ้เก้าอี้ไอ้โต๊ะพับใกล้ๆแต่ว่าผมขึ้นมาที่แรกอะไม่มี
โอ้แม่งไอ้เหี้ยเราว่าจะไม่อะไรแล้วเออไม่ตายก็ดีเราขึ้นมา
อ๋อนี่มันตะมันทำเหรอเนี่ย
พอเราเลิกเลี้ยงนกปุ๊บเราก็ไม่ได้ขึ้นแล้ว
ผมไม่เคยขึ้นมาที่ผมไม่จ่ายผมชั้นสองกับใกล้เคียงนั่นเนี่ย
เนี่ย
อันนี้คือบ้านมัน
นี่อันเนี้ยโต๊ะผม
เออไม่ใช่เอาไปแต่ผมรู้ว่า
อ้าวพี่อยู่ดี
มันเอาข้ามมาไงผมรู้เนี่ย
ไอ้เรื่องแม่งเอาของเราถึงที่ จักรยาน แถบนี้เลย
อ่า
มาก
นึงเขา ให้มาช่วย ที่เขารับเหมาจากเจ้าของบ้านเนี่ยครับ
เออ เพิ่งมาจากไหนมาจากพม่าเหรอ
ผมมาจากสายสี่ครับ
อืมแล้วตัวเขาอ่ะ
เพราะ โอ้ตัวเขาเขาไม่รู้ครับเขาส่งมาครับ
เขาส่งมาใครเป็นคนส่งมา
ครับ ลูกพี่
ลูกพี
ที่ว่าพี่
่ของเขาอีกทีหนึ่งว่างั้น
ใช่ครับที่ว่าพี่ชายผมแบบเนี่ยแต่หลังเนี่ยที่ผมท้ากันน่ะ
อืม
พี่ชายผมเหมาเองแต่ว่า
อืม
เขาสนิทกับเจ้าของบ้านหรือว่าไงเขาโทรหากันแล้วพี่ชายเขาจ้างพี่ชายผมอีกทีนึง
อืม อืม
นั่นแหละครับ
มาทำอะไรทาสีเหรอ
ทาสีปูกระเบื้องเทลงรถครับ
ก็คือตกแต่งภายในว่างั้น
ข้างนอกด้วยข้างในด้วยครับ
อ๋อข้างในด้วยข้างนอกด้วย
ข้างในยังไม่ได้ทำบ้านเขา
อืม
ข้างนอกยังไม่แล้วครับ
แล้วเขาเป็นคนนิสัยอย่างนี้เหรอก่อนที่เขา จะก่อเหตุเขาทำอะไรก่อนกินเหล้าเหรอ
ก็นั่งกินเหล้ากันธรรมดาก็อยู่ชั้นสองกับลุงผมก็อยู่ชั้นสองแล้วผมได้ยินเสียงดังๆ
เออ พอกินเหล้าเสร็จปุ๊บเขาก็
ก็
หายไป
กินกันทุกวันเลยครับ
ไม่วันนี้กินเหล้าเสร็จปุ๊บก็หายไปเหรอ
ผมนั่งผมได้ยินเสียงนั่งปุ๊บเอ้าเสียงบ้องแบงบ้องแบงเอ้าสักพักก็มีคนมาเรียกใต้ตึกผมก็เลยลงไปครับ
อ๋อ
นั่นแหละผมก็กำลังจะตักข้าวกิน
แล้ว อืม เราก็ไม่รู้เลยมารู้อีกทีก็ตอนเขาหล่นลงไปแล้วว่างั้น
แต่มีคนไปเรียกอีกแล้วผมก็เลยลงมาผมลงมาสองรอบแล้วลูกกุญแจไม่ได้เอาลงไปลูกกุญแจมีดอกเดียวครับเจ้าของบ้าน
เออ เออ อ่า อืมเขาทำงานตำแหน่งอะไรช่างรับเหมาทั่วไปว่างั้น
ให้ไปดอก กรรมกรเหมือนกันเนี่ยครับ
กรรมกร อ๋อ อ๋อแล้วมาทำนี่กี่วันแล้วเนี่ย
มาเกือบ
เกือบ
15อาทิตย์นึงกลับ
เกือบ ก็คือเกือบ20 วันแล้วว่างั้น
ง่ายๆครับ
ประมาณ 20 วันอ่ะเออมาถึงตรงนี้อ่ะ
ตั้งแต่ต้นเดือนนี่มั้งครับ
อืม
แต่ว่าวันหยุดราชการก็กลับบ้านผมก็กลับบ้านกันสักที
เออ ปกติเขานิสัยแบบนี้ไหม
ผม
ไม่รู้เลย
ไอ้นี้ผมมาสู้มาอยู่ครับมาอยู่กับผมก็กินเหล้ากับผมอะไรก็ธรรมดาที่ผมนั่งกินนะที่อยู่บ้านนะเขามาหาผมก็ธรรมดาแต่ไม่รู้ว่า
อ๋อ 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 เขาจะเป็นแบบนี้อ่าโอเค
กินเหล้า แต่ดูแล้วมันก็ไม่เคยหยิบอะไรนะผมก็ว่าของ
อืม อ่าโอเคโอเคครับ
ห้องที่สามอ่ะ
อ่า
หลายวันแล้วประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าอะไรนี้ว่า พอมารู้วันนี้ว่าก็เลยขึ้นไปดูข้างบนว่ามันเอา โต๊ะบ้านเราไปด้วยเอาเหล็กบ้านเราไปด้วย ก็รู้ว่ามันมาตกตรงเนี้ย
อ๋อ
ก็ปีนจากห้องที่สามมา
อืม อืม
อ๋อปีนจากห้องที่สามมาก็คือเราก็เอาของไว้ที่บ้านเรานี่แหละ
คือลักษณะมันก็จะเป็นแบบเนี้ยใช่ไหมแล้วเราก็จะออกจากดาดฟ้ามา
ครับ
แล้วทีนี้มันก็เป็นลูกกรงเนี่ยเป็นลูกกรงเขาสร้างลูกกรงเนี่ย
ครับผม
มันก็จะปีนจากลูกกรงเนี่ยขึ้นไปข้างบนแล้วข้างบนเนี่ยมันจะเดินถึงกันลง
อ๋อ
แล้วมันก็มาลงตรงเนี้ย
พลาดตก
อ่า
แล้วก็มาพาดตกตรงเนี้ย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เราก็เลยขึ้นไปดูที่บ้านมัน
เราขึ้นไปดูที่บ้านเราอ่ะถึงรู้ว่าบ้านเราแม่งก็โดนเหมือนกัน
อ๋อโต๊ะหายโต๊ะหายโต๊ะหายเหล็กหายเลย
ของเราก็หายเหมือนกัน
อ๋อ
เขาบอกพัดลมไม่เอาเนี่ย300โอนเขา